สวัสดีจ้า ถามจริงๆนะพวกแกเคยโกงข้อสอบกันบ้างปะแบบลอกเพื่อนเป็นยีราฟคอยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นปะ ใครมีประสบการณ์เรื่องของการโกงข้อสอบเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปทีนะครับว่าตัวเองเนี่ยเคยโกงแบบไหนมาแล้วบ้างและคลิปวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของการโกงข้อสอบนี่แหละซึ่งบอกเลยว่าเป็นการโกงที่เทพและเทพเจ้ามากๆคือใครทำได้นี่โคตรอัจฉริยะเลยว่าแต่เรื่องราวนี้จะมีอะไรบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ไปนั่งดูกันได้เลยจ้าหนึ่งใช้ปากกาบางคนที่เห็นชื่อนี่ก็งงนะเฮ้ยใช้ปากกามันจะไปโกงได้ไงวะเฮ้ยจริงๆนะปากกาเนี่ยมันสามารถใช้โกงข้อสอบได้ถ้าหากว่าเราใช้ปากกาที่มีชื่อว่า Rolling Paper Pen เว้ยเป็นปากกาด้ามหนึ่งประมาณเก้าสิบบาทนะฮะที่ไม่ขายตามเว็บต่างชาติปากกาด้ามนี้นะครับเป็นปากกาที่ดูแล้วดูเหมือนปกติมากไม่น่ามีอะไรแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าด้านตรงกลางของด้ามปากกาด้ามนี้นะฮะคือตรงกลางของปากกาด้ามนี้นะฮะมันจะสามารถดึงกระดาษออกมาได้เว้ยเออนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะแบบจดอะไรลงบนกระดาษนี้ก็ได้บางทีทำการบ้านเขียนอะไรก็ตามแล้วลืมเงี้ยก็ดึงออกมาดูเงี้ยเห็นไหมง่ายๆเลยดังนั้นถ้าใครอยากได้ไปหาซื้อเอาแต่ถ้าเข้าห้องสอบระวังให้ดีบางทีมันไม่เนียนอะสองยางลบ spy อันนี้คือล้ำมากล้ำไปอีกเป็นยางลบที่บ้านเราไม่รู้ว่ามีขายหรือยังนะแต่ว่าต่างประเทศเนี่ยมีแล้วเป็นยางลบที่ไม่ใช่ลบธรรมดาครับเพราะว่าเป็นยางลบที่มีกล้องติดมาด้วยและยางลบที่ว่านี้นะฮะมันก็จะมีกล้องอยู่ข้างในเวลาถือไปไหนเนี่ยมันก็สามารถมีกล้องบันทึกออกไปได้ที่สำคัญนะครับยางลบก้อนที่ว่านี้เนี่ยยังมีระบบสั่นอีกและสั่นเป็นจังหวะด้วยนะรวมไปถึงมีระบบบลูทูธสามารถโยนวิดีโอว่าโยนไฟล์นะครับออกไปข้างนอกได้อีกต่างหากดังนั้นนะฮะเอาเป็นอันรู้กันว่ายางลบนี่แหละแกคืออะไรที่แบบน่ากลัวและน่าเป็นห่วงมากๆสาม สมาร์ทวอชสมัยนี้เนาะแกก็คือบางครั้งเราสามารถที่จะเอานาฬิกาข้อมือเข้าไปได้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าครูบางคนจะเชื่อว่าอุปกรณ์ค้นหาข้อมูลจะเป็นพวกโทรศัพท์คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอะไรว่าไปแต่หารู้หรือไม่ครับว่าบางครั้งเนี่ยนาฬิกาข้อมือนี่แหละแกตัวดีเลยเพราะว่ามันสามารถที่จะเข้า Google ได้หมดหรือว่าเชื่อมต่อไปยังระบบเครือข่ายได้ยิ่งแพงยิ่งเด็ดยิ่งเร็วแตะแตะมาละโคตรเนียนเลยในภาพนี้เห็นไหมครับคือมีความอัจฉริยะมากๆซึ่งแน่นอนครับว่าเราสามารถบันทึกอะไรก็ได้ที่เราต้องการเช่นสูตรนั้นสูตรนี้ข้อความรูปภาพสามารถบันทึกได้หมดเลยบอกเลยว่าคุ้มมากถ้าซื้อมาเนาะสี่แว่นตาอัจฉริยะอันนี้ล้ำกว่าชาวบ้านเขาเลยแกเป็นแว่นตาที่แบบดูข้างนอกเนี่ยไม่น่ามีอะไรเพราะว่าเหมือนกับแว่นปกติเลยแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าแว่นอันนี้เนี่ยคนใส่ฮะจะสามารถมองเห็นอีกมิติหนึ่งหรือว่าอีกโลกหนึ่งได้เลยเพราะว่าแว่นอันนี้จะทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจอโทรศัพท์มองใกล้ๆคนที่เห็นคือเจ้าของเท่านั้นคนข้างนอกไม่รู้เลยครับว่าแว่นตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างจากข้อมูลนะครับบอกว่ามันสามารถเข้าเว็บไซต์ได้ตามปกติมีแอปโน้ตห้าให้เราจดบันทึกข้อมูลได้ถ่ายภาพก็ได้ส่งบลูทูธและ Wi-Fi ได้หมดบางรุ่นสามารถใส่ซิมได้อีกบอกเลยว่ามันเจ๋งและมันก็ดีมากห้า wristband อัจฉริยะอันนี้คือ ใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะบอกเลยคือไอ้นี่เนี่ยเป็นโครงการของผู้ชายคนหนึ่งครับอายุประมาณยี่สิบแปดปีได้เขาเป็นชาวประเทศฝรั่งเศสฮะคือเขาต้องการทำ wristband ตัวหนึ่งออกมาเพื่อที่จะให้โลกต้องตะลึงและต้องจดจำกับเขาไปอีกนานเลยแหละเพราะว่า wristband นี้ครับเป็น wristband อัจฉริยะซึ่งมันสามารถยิงแสงครับออกมาที่บริเวณข้อมือของเราได้และความเจ๋งของมันนะครับมียิ่งกว่านั้นอีกก็คือว่าเราสามารถใช้นิ้วของเราครับสัมผัสหรือว่า touch screen บนข้อมือเราได้เลยอารมณ์เหมือนเล่นโทรศัพท์บนข้อมือตัวเองอะอย่างไรก็ตามครับว่ากันว่าเจ้า wristband ที่ว่านี้เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่คาดกันว่าอีกไม่นานครับเราน่าจะได้เห็นรวมไปถึงเราก็อาจมีโอกาสได้หยิบมันมาใช้ก็ได้นะฮะหกอันนี้เนี่ยต้องเป็นคนประเภทไหนวะทำได้ขนาดนี้อะแกเชื่อไหมมันเคยมีคนทำนะคืออาศัยด้วยความที่ว่าเล็บตัวเองยาวๆอะแกจดโพยมั่งแหละจดข้อความมั่งแหละลงบนซอกเล็บตัวเองบางคนอัจฉริยะมากบอกว่าเอ้ยถ้าเขียนบนเล็บเนี่ยมันจดไม่ค่อยติดมันอ่านไม่ค่อยออกทำไงจ๊ะจดใส่กระดาษครับแล้วก็ตัดให้มันชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปแปะไว้ตรงซอกเล็บคือนี่คือลายทำไมคือล้ำโลกในขนาดนี้ไม่รู้ว่าในบ้านเราอะเคยมีใครทำหรือเปล่านะเจ็ดเขียนที่บริเวณสักที่นึงในโรงเรียนอันนี้ก็คิดได้เนาะคือว่าจากภาพนี้ฮะเขาบอกว่าเป็นภาพของนักเรียนคนหนึ่งที่ต่างประเทศนะฮะที่เขาเนี่ยนั่งอยู่ตรงหน้าต่างแล้วก็สังเกตว่าไอเสาไอ้ต้นนี้เนี่ยหรือว่าท่อน้ำท่อนี้นะครับมันตั้งอยู่ตรงกลางของหน้าต่างพอดีและเขาก็แบบนึกขึ้นได้ว่าเออถ้าเสาต้นนั้นเป็นสูตรคณิตศาสตร์ก็คงดีแกเชื่อไหมนางหัวหมอมากจ้านางเอาสีขาวไปทาแล้วนางก็เอาปากกาไปเขียนสูตรคณิตศาสตร์แปะไว้ตรงท่อน้ำแล้วนางฮะก็พยายามที่จะทำการคัดลอกแล้วก็ทำการสอดส่องเพื่อใช้สูตรแต่ความโป๊ะแตกครับพอนั่งสอบไปนางก็มองข้างนอกไปคนคุมสอบก็งงสิครับไอ้มองอะไรซิว่าไปดูจริงอ้าวแล้วอะไรจะปานนี้เนี่ยคุณพระนางจดสูตรไว้บนท่อน้ำทีนี้แหละครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยจากเรื่องนี้บอกได้เลยว่าอย่าหาทำอีกไม่รู้ว่ามีใครเคยทำแบบนี้หรือเปล่านะแต่บอกว่าอันนี้ไม่คุ้มอะลงทุนเกินนี่แหละฉลาดเกมโกงแปดข้อสอบ true false อันนี้เชื่อว่านักเรียนไทยหลายคนน่าจะเคยลองใช้วิธีนี้มาแล้วข้อสอบภาษาอังกฤษบางครั้งออก true false ให้เราใช่ไหมโดยเราก็ต้องเขียนคำว่า true ไม่ true ก็ false จริงไหมฮะแต่แกเชื่อไหมมันมีอะไรเจ๋งกว่านั้นนั่นก็คือว่าคำว่า true false เนี่ยเราสามารถเขียนหนึ่งคำแต่ให้มันอ่านได้สองแบบระหว่าง true กับ false เว้ยทำยังไงก็เขียนแบบนี้เนี่ยฮะอย่างในภาพนี้เลยขี้เหล็กขี้เหล็กเขาไว้ทำให้มันครับสามารถอ่านได้สองแบบไม่ true ก็ false บางคนบอกอุ้ยดีเลยครับพี่หมอกหนูจะได้เอาไปใช้อย่าเลยจ้าบางคนบอกทำไมอ่ะแกเชื่อไหมถ้าแกเขียนข้อความกำกวมอ่ะอย่างแรกคุณต้องเรียกแกไปถามว่าสรุปแล้วจะเอา true หรือ false สุดท้ายก็ต้องเลือกอยู่ดีว่าเอาคำไหนดังนั้นครับถ้าหวังว่าจะใช้วิธีนี้บอกเลยว่าผิดมากเก้าจดที่เล็บอันนี้เชื่อว่าหลายคนพยายามทำอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเนียนพอหรือเปล่านะจำได้ว่าสมัยตอนอยู่มัธยมมีเพื่อนคนหนึ่งมันเล็บยาวเว้ยมันพยายามจดสุดนั้นจดสุดนี้เอาไว้ จดที่เล็บนางพยายามไปซื้อปากกาที่แบบติดเล็บดีๆมาเขียนปรากฏว่าเขียนง่ายจดคล่องไปเลยคือดีก็ไปอีกต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ฮะคนเล็บสั้นคนเล็บเล็กเนี่ยไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีที่ให้จดอย่างไรก็ตามครับเชื่อหรือไม่ว่าบางคนเนี่ยแม้ว่าจะเล็บสั้นหรือว่าจดไม่ได้เนี่ยก็ขยันสรรหานะฮะไปจดที่บริเวณต้นขามั้งแหละต้นแขนมั้งแหละแล้วก็เอากางเกงกระโปรงปิดเอาไว้แล้วก็ไปนั่งสอบแล้วเลิกขึ้นมาดูอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจคิดบางคนถามทำไมรู้เออเราเคยทำมาบ่อยนะสิบอันนี้บอกเลยว่าเล็บอิสระบืนมากมีความลงทุนสูงมากเจ๊จากรูปนี้นะฮะก็คือว่าเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่นางต้องการจะทุจริตการสอบนี่แหละนางลงทุนไปซื้อแขนเทียมมือเทียมมาเลยฮะอัพบทว่ากำลังทำข้อสอบอยู่ตั้งใจอย่างดีที่ไหนได้นางแอบเอามือของนางเนี่ยนะฮะซุกไว้ในเสื้อกันหนาวแล้วก็แอบ search ข้อมูลในมือถือของนางแต่ทว่านางทำไม่เนียนน่ะเพราะว่าคนคุมสอบก็แบบมองอะไรของนางว่าเสื้อขยุกขยุยขยุกขยุยแล้วมือก็แบบไม่ได้ขยับอะไรเลยก็แน่แหละจะขยับได้ไงอะแขนปลอมอะเนาะสุดท้ายโป๊ะแตกโดนจับได้ว่าอ๋อ ที่นั่นนิ่งๆเนี่ยไม่ตั้งใจหรอกมือมันกำลัง search ข้อมูลอยู่บอกเลยว่าอย่าหาทำนะแค่มือเทียมก็แพงแล้วอะเว้นแต่ว่าจะยืมป้าข้างบ้านมาอย่างไรก็ตามครับต้องบอกเลยว่าคนเราทุกคนทำข้อสอบได้หมดแหละอยู่ที่ว่าอ่านไปตรงกับที่เขาออกสอบหรือเปล่าหรือว่าคนออกสอบอะออกข้อสอบตรงกับคนที่อ่านไปหรือเปล่าไม่ใช่แบบบอกอีกแบบออกอีกแบบอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างนี้งามไส้นะครับเอาเป็นว่าใครที่กำลังสอบอยู่ขอให้สอบได้สอบผ่านแล้วกันถ้าสอบผ่านแล้วหรือว่าถึงลิขิตแล้วเนี่ยก็คิดถึงช่องเราบ้างก็ได้นะจ๊ะเรารอยินดีคุณเสมอนะจ๊ะทุกคนจ๋าช่างวันนี้ครับคือเรื่องราวเคล็ดลับอัจฉริยะเทคนิคการโกงข้อสอบขั้นเทพเลยที่คุณนั้นก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะจ๊ะบอกเลยว่าเรื่องนี้ครับฉลาดเกมโกงมากๆเอาเป็นว่าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย